สวัสดีครับมาเจอกันในครั้งสุดท้ายนะครับครั้งนี้ก็ผมอยากจะขอพูดสรุปทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนกันมาตลอดระยะเวลาหลายสัปดาห์นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับในการเรียนเคมีในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยเรานิยมที่จะเริ่มจากส่วนที่เล็กที่สุดของสสารเสียก่อนก็คือเราคุยกันถึงเรื่องของโครงสร้างอะตอมใช่ไหมครับเราก็คุยถึงวิวัฒนาการจริงแล้วมันเหมือนการเรียนประวัติศาสตร์มากกว่านะครับว่า เราเรียนรู้ว่าองค์ประกอบของอะตอมนั้นเกิดจากอะไรบ้างเราก็รู้แล้วว่ามันมีนิวตรอนโปรตอนแล้วก็มีอิเล็กตรอน สำหรับทางเคมีแล้วเนี่ยองค์ประกอบที่สำคัญในการเกิดปฏิกิริยานั้นคืออิเล็กตรอนเพราะเนื่องจากอิเล็กตรอนนั้นเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะครับ ดังนั้นการที่เรารู้ว่าอิเล็กตรอนอยู่อย่างไรในโครงสร้างอะตอมเนี่ยก็ทำให้เราสามารถจะทำนายและก็เข้าใจสมบัติรวมทั้งกระทั่งปฏิกิริยาเคมีต่างๆได้นะครับก็เราก็สอนการจัดเรียงอิเล็กตรอนภายในโครงสร้างนะครับว่าอิเล็กตรอนนั้นอยู่กันอย่างไรมีการอยู่กันเป็นออร์บิทัลออร์บิทัลละ2อิเล็กตรอนนะครับมี s p d f ออร์บิทัลแล้วก็มีระดับพลังงานที่แตกต่างกันเป็น n เท่ากับ1 2 3 4 5 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับการที่อิเล็กตรอนเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานนะครับก็ทำให้เกิดผลอื่นๆตามมานะครับ เช่นการคายแสงเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากโครงสร้างอะตอมใช่ไหมครับ เมื่อเราเรียนรู้จากโครงสร้างอะตอมรู้การจัดเรียงอิเล็กตรอนแล้วนะครับว่าอิเล็กตรอนจัดเรียงอย่างไรอยู่ใน n เท่ากับ1 n เท่ากับ2อยู่ใน s p d หรือ f นะครับก็ทำให้เราสามารถทำนายสมบัติของธาตุที่ตามมาได้ด้วยนะครับรู้ว่า ธาตุต่างๆอะตอมของธาตุนั้นจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่อย่างไรนะครับธาตุที่อยู่ในคาบที่สูงขึ้นหรือใน n ที่มากขึ้นก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะเนื่องจากอิเล็กตรอนอยู่วงนอกขึ้นเนื่องจากอิเล็กตรอนนั้นเป็นตัวกำหนดขอบเขตของอะตอมนั่นเองเมื่ออิเล็กตรอนนั้นมีชั้นพลังงานสูงขึ้นอยู่ไกลจากนิวเคลียสมากขึ้นอะตอมก็มีขนาดใหญ่ขึ้นตามลำดับนะครับทำให้เราสามารถจัดเรียงอะตอมของธาตุต่างๆลงในตารางธาตุได้ทำนายได้ว่าธาตุต่างๆจะมีสมบัติอย่างไรมี electronegativity อย่างไรมี EA อย่างไรนะครับมี ขนาดอะตอมเปลี่ยนแปลงอย่างไรขนาดไอออนเปลี่ยนแปลงอย่างไรมีพลังงาน ionization อย่างไรนะครับซึ่งก็จะมีประโยชน์ในลำดับถัดไป นะครับ อะตอมเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถอยู่กันได้อย่างเสถียรเนื่องจากอิเล็กตรอนเนี่ยมันไม่ได้ถูกเติมเต็มในออร์บิทัลต่างๆนะครับมันก็พยายามจะไขว่คว้าหา อะตอมข้างเคียงหรือไขว่คว้าหาอิเล็กตรอนตัวอื่นเข้ามาเติมเพื่อให้อะตอมนั้นๆอยู่ได้อย่างเสถียรมากขึ้นนะครับการที่อะตอมมากกว่า1ตัวจะมารวมกันแล้วกลายเป็นสภาวะที่เสถียรก็คือต้องมาเกิดพันธะเคมีซึ่งก็เป็นหัวเรื่องที่2ที่เราเรียนกันนะครับในพันธะเคมีเนี่ยก็จะมีพันธะ3ชนิดก็คือพันธะโควาเลนต์พันธะไอออนิกแล้วก็พันธะโลหะ ไม่ว่าจะเป็นพันธะใดก็ตามยึดอาศัยหลักเกณฑ์หลักการเดียวกันก็คือไปวนกลับไปที่กฎออกเตตกฎออกเตตก็คือการที่จะต้องมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนครบ8นะครับไอ้กฎออกเตตที่มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนครบ8เนี่ยเริ่มแรกก็ดูจากการที่ธาตุหมู่8นั้นมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนครบ8แล้วก็เป็นธาตุที่เสถียรโดยที่ไม่จำเป็นต้องเกิดพันธะกับธาตุอื่น ก็เลยเกิดเป็นกฎออกเตตขึ้นมาแต่เนื่องจากตอนนี้เรารู้แล้วว่าอิเล็กตรอนในโครงสร้างอะตอมนั้นในอะตอมนั้นมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนอย่างไรเกิดเป็น SPDF ใน S สูงสุดได้2อิเล็กตรอนใน P สูงสุดได้6อิเล็กตรอนใน D สูงสุดได้10อิเล็กตรอนใน F สูงสุดได้14อิเล็กตรอนนะครับดังนั้นธาตุโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นธาตุใน S block กับ P block เนี่ยเวเลนซ์อิเล็กตรอนจะอยู่ใน S กับ P orbital 2อิเล็กตรอนบวก6อิเล็กตรอนก็เป็น8อิเล็กตรอนมันก็เลยไปเป็นการประจวบเหมาะกับกฎออกเตตว่าต้องเรียงให้อิเล็กตรอนในวงเวเลนซ์มีอิเล็กตรอนครบ8แล้วก็เป็นที่มาของพันธะเคมี ที่ใช้กฎออกเตตนะครับ พันธะไอออนิกใช้วิธีการให้ธาตุที่มี EN ต่ำเสียอิเล็กตรอนไปธาตุที่มี EN สูงดึงอิเล็กตรอนจากธาตุที่มี EN ต่ำแล้วเกิดเป็นประจุบวกกับประจุลบดึงดูดกันด้วยแรงระหว่างประจุบวกกับประจุลบเกิดเป็นพันธะไอออนิก ธาตุที่มี EN น้อย2ตัวมารวมกันก็เกิดเป็นพันธะโลหะเพราะต่างคนต่างไม่อยากเก็บอิเล็กตรอนไว้กับตัวโยนอิเล็กตรอนทิ้งเมื่อต่างคนต่างโยนอิเล็กตรอนทิ้งอิเล็กตรอนมันไม่มีที่ไปเมื่อโยนไปก็ต้องมีคนรับเมื่อโยนออกก็ต้องมีคนรับดังนั้นกลายเป็นว่าต่างคนต่างโยนออกและต่างคนก็ต่างต้องรับของอีกคนหนึ่งที่โยนมาก็เกิดเป็นพันธะโลหะขึ้น พันธะไอออนิกและพันธะโลหะมีความแข็งแรงนะครับแต่มีความต่างตรงที่ พันธะไอออนิกนั้นเป็นการดูดกันระหว่างบวกกับลบดังนั้นเมื่อโครงสร้างมีการขยับระหว่างบวกกับลบเล็กน้อยผลึกของ สารประกอบไอออนิกก็จะเกิดการ crack แล้วก็แตกออกในขณะที่พันธะโลหะนั้นไม่ได้มีการ ดูดกันระหว่างบวกกับลบระหว่าง อนุภาคแบบ สลับต่อเนื่องกันไปดังนั้นแม้ว่าจะเกิดการขยับของโครงสร้างของของแข็งโลหะ ก็ไม่ได้ทำให้โครงสร้างของแข็งโลหะนั้นแตกออกก็เลยเป็นที่มาของสมบัติทางกายภาพว่าสารประกอบไอออนิกนั้นมักจะแข็งเปราะในขณะที่สารประกอบในขณะที่สารโลหะนั้น สารที่เป็นพันธะโลหะนั้นมีลักษณะที่เป็นแข็งและเหนียวนะครับส่วนสารประกอบไอออนิกนั้นเป็นการที่อะตอมนั้นมารวมตัวกันแล้วเกิดเป็นกลุ่มโมเลกุลเล็กๆไม่ได้มีโครงร่างที่ต่อเนื่องกันไปเหมือนพันธะไอออนิกหรือพันธะโลหะ นะครับในสารประกอบโควาเลนต์นั้นเนี่ยจะเกิดจากสารประกอบที่มี EN สูง2ตัวมาใช้อิเล็กตรอนร่วมกันเนื่องจากต่างคนต่างมี EN สูงและต้องการดึงอิเล็กตรอนไว้กับตัวจึงไม่มีใครยอมให้อิเล็กตรอนกับอีกคนหนึ่งไปจึงเป็นลักษณะเอาอิเล็กตรอนไปให้อีกตัวหนึ่งใช้และตัวเองก็ยังเก็บอิเล็กตรอนตัวนั้นไว้ด้วยนะไม่ได้ให้ไปอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหมือนมายืมกันใช้หรือแชร์กันใช้นะครับ ก็ทำให้เกิดเป็นพันธะโควาเลนต์ขึ้นมานะครับตัวพันธะโควาเลนต์เนี่ยเนื่องจากมันเป็นการต่อกันระหว่างกลุ่มอิเล็กของกลุ่มอะตอมดังนั้นก็จะเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าโมเลกุลก็คือเป็นกลุ่มของอะตอมที่เสถียรไอตัวโมเลกุลนี้เนี่ยก็จะมีการจัดเรียง โครงสร้างก็มีการจัดเรียงอะตอมต่างๆใน3มิติด้วยรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะครับเราก็กำหนดรูปร่างของโมเลกุลได้โดยอาศัยแรงผลักระหว่าง อิเล็กตรอนที่ใช้ร่วมกันระหว่าง2อะตอมนะครับโดยใช้ทฤษฎีที่เรียกว่า VSEPR นะครับคือดูว่าอะตอมกลางมีกลุ่มอะตอมล้อมรอบอยู่กี่กลุ่ม มีกลุ่มอะตอมล้อมรอบอยู่กี่กลุ่มนะครับซึ่งกลุ่มอะตอมที่ล้อมรอบเหล่านี้ก็ต้องผลักกันให้อยู่ห่างกันมากที่สุดแล้วก็เกิดเป็นรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเส้นตรงมุมงอนะครับพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ทรงเหลี่ยมสี่หน้านะครับหรือแม้แต่ออกตาเฮดอลหรือก็กลายเป็นรูปร่างต่างๆที่เราได้เรียนกันมาแล้วนะครับแล้วก็ ถัดมานะครับพอเรารู้จักสารเคมีเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องใช้สารเคมีเหล่านี้ในการทำนายการเกิดปฏิกิริยาว่าปฏิกิริยานั้นจะเกิดขึ้นได้มากน้อยขนาดใดมากน้อยขนาดไหนก็คือเราก็วนไปเรียนที่เรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์ถูกไหมครับก็คือเป็นความสัมพันธ์ของปริมาณสารตั้งต้นกับสารผลิตภัณฑ์ใช้สารตั้งต้นเท่านี้จะได้สารผลิตภัณฑ์เท่าไหร่นะครับก็สิ่งที่เรารู้กันก็คือเรื่องของโม ในการทำปริมาณสารสัมพันธ์คิดคำนวณผ่านโมเสมอไม่ว่าคุณจะได้สารมาในหน่วยของปริมาตรหรือในหน่วยของมวลในหน่วยของกรัมก็ให้เปลี่ยนเป็นโมเสียก่อนแล้วจึงทำการคำนวณนะครับ รู้จักการเขียนสูตรเคมีจากเปอร์เซ็นต์ของธาตุองค์ประกอบใช่ไหมครับรู้จักสมการเคมีซึ่งบอกสัดส่วนจำนวนโมลที่ทำปฏิกิริยากัน นะครับรู้จักสารกำหนดปริมาณและสุดท้ายก็รู้ถึงร้อยละของการเกิดปฏิกิริยาว่าเกิดปฏิกิริยาได้ด้วยในอัตราส่วนร้อยละเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือส่วนของปริมาณสารสัมพันธ์ในการใช้งานจริงก็คือเราสามารถที่จะ ทำนายได้ว่าต้องใช้สารตั้งต้นเท่าไหร่จึงจะเพียงพอกับปริมาณสารผลิตภัณฑ์ที่ใช้ ท้ายที่สุดก็เป็นเรื่องของแก๊สนะครับโมเลกุลต่างๆเนี่ยมารวมตัวอยู่ด้วยกันแบบหลวมๆก็เกิดกลายเป็นสารในสถานะแก๊สแก๊สที่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลไม่มากนะครับก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสภาวะแวดล้อมที่เข้ามากระทบนะครับเช่นความดันหรืออุณหภูมิก็เกิดเป็นกฎของบอยล์กฎของชาลส์กฎรวมแก๊สแล้วก็แก๊สอุดมคติขึ้นนะครับก็แล้วก็ยกตัวอย่างของการใช้งานแก๊สกับชีวิตประจำวันที่คุณอาจจะพบเห็นได้เช่นเราไม่ควรที่จะโยนกระป๋องแก๊สเข้าไปในกองไฟเพราะอะไรนะครับลูกโป่งเวลาไปแช่เย็นอยู่ในตู้เย็นแล้วมันแฟบลงเพราะอะไรนะครับก็คิดว่าคุณสามารถจะใช้วิชาเคมีที่ได้เรียนมาในการอธิบายความจริงหรือปรากฏการณ์เหล่านี้ได้นะครับก็หวังว่าที่เรียนกันมาหลายสัปดาห์จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปาริฉัตร วนลาภพัฒนานะคะ อาจารย์จากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาค่ะ ขอรับช่วงต่อจากอาจารย์พร้อมพงศ์เพื่อสรุปเนื้อหาเคมีในหัวข้อต่อไปนี้นะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ จลนพลศาสตร์เคมีหรือ Chemical Kinetics ศึกษาการดำเนินไปของปฏิกิริยาเคมีที่เปลี่ยนสารตั้งต้นไปเป็นผลิตภัณฑ์ โดยสามารถตอบคำถามได้ว่าปฏิกิริยาเคมีหนึ่งๆเกิดขึ้นเร็วหรือช้าเพียงใด โดยดูได้จากอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี หรือ reaction rate หรือที่เรียกย่อๆว่า rate นะคะ ซึ่ง rate คำนวณได้จากการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์ต่อเวลา โดยเรทของปฏิกิริยาระหว่างสารตั้งต้น A และ B ได้เป็นผลิตภัณฑ์ C และ D จะเขียนได้ดังสมการนี้นะคะ มีข้อสังเกตคือการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารตั้งต้น ซึ่งในที่นี้คือเดลต้าความเข้มข้นของ A และ B เนี่ยจะมีค่าติดลบ เพราะปริมาณสารตั้งต้นลดลงเมื่อปฏิกิริยาดำเนินไป จึงต้องมีเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้า เพื่อคำนวณออกมาให้เรทมีค่าเป็นบวกนะคะ และเรทยังคำนวณได้จากกฎอัตราหรือ rate law ซึ่งเป็นความสัมพันธ์กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นเท่านั้น โดยค่าคงที่อัตราและอันดับของปฏิกิริยาสามารถสรุปได้จากข้อมูลการทดลองวัดค่าเรทจริงเท่านั้นค่ะสำหรับเรื่องสมดุลเคมีหรือ Chemical Equilibrium นะคะ ปฏิกิริยาเคมีส่วนใหญ่จะเป็นปฏิกิริยาแบบผันกลับได้ คือเกิดได้ทั้งทิศไปข้างหน้า และเกิดในทิศย้อนกลับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์กลับมาเป็นสารตั้งต้น โดยปฏิกิริยาเคมีจะเข้าสู่ภาวะสมดุลก็ต่อเมื่อเรทในทิศไปข้างหน้าเท่ากับเรทในทิศย้อนกลับ ส่งผลให้ความเข้มข้นของสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์มีค่าคงที่ จัดว่าสมดุลเคมีเป็นสมดุลไดนามิกนะคะ เพราะยังมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทั้งใน2ทิศทางด้วยอัตราเร็วที่เท่าเท่ากัน มีค่าคงที่สมดุล K แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นของสารต่างๆในหน่วยโมลต่อลิตร โดยจะเว้นการเขียนสารที่เป็นของแข็ง ของเหลวและตัวทำละลายนะคะ ซึ่งค่าคงที่สมดุลยังเขียนได้จากความดันในหน่วยบรรยากาศอีกด้วย เรียกว่า KP นะคะ และเมื่อปฏิกิริยาถูกรบกวนสมดุล ก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ลดการรบกวนนั้น ซึ่งการรบกวนโดยการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้น ความดันและปริมาตร ไม่ส่งผลต่อค่าคงที่สมดุล แตกต่างจากกรณีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิค่ะ หัวข้อต่อมาคือเรื่องกรดเบสนะคะ ซึ่งแบ่งกรดได้2ประเภทตามลักษณะการแตกตัวในน้ำให้ไฮโดรเนียมไอออนออกมา กรดแก่คือแตกตัวได้ 100% ซึ่งทราบปริมาณของไฮโดรเนียมไอออนที่แตกตัวได้โดยใช้เรื่องปริมาณสัมพันธ์ ในขณะที่กรดอ่อนแตกตัวได้บางส่วน จึงต้องใช้ค่าคงที่การแตกตัวของกรดหรือ Ka ในการคำนวณเพื่อหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนที่เกิดขึ้น ส่วนเบสคือสารที่แตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออนออกมานะคะ แตกตัว 100% เรียกว่าเบสแก่ แตกตัวได้บางส่วนเรียกว่าเบสอ่อน ซึ่งสามารถคำนวณความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนจากเบสอ่อนได้ โดยค่าคงที่การแตกตัวของเบสหรือ Kb นะคะ โดยค่าที่ใช้บอกความเป็นกรดคือ pH และความเป็นเบสคือ pOH ซึ่งคำนวณจากลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนตามลำดับ ซึ่งที่ 25 องศาเซลเซียส ค่า Kw หรือค่าคงที่การแตกตัวของน้ำมีค่าเท่ากับ 1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 14 ทำให้ได้ว่าในสารละลายที่เป็นกลาง ซึ่งมีไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับไฮดรอกไซด์ไอออน จะมีค่า pH และ pOH เท่ากับ 7 ส่วนสารละลายที่เป็นกรดมีไฮโดรเนียมไอออนมากกว่า pH จึงน้อยกว่า 7 และ pOH มากกว่า 7 ซึ่งจะตรงกันข้ามกับกรณีที่สารละลายเป็นเบสนะคะ หัวข้อสุดท้ายคือเรื่องเคมีไฟฟ้า เคมีไฟฟ้าว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างไฟฟ้ากับการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ผ่านปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือรีดักชันหรือที่เรียกว่าปฏิกิริยารีดอกซ์ซึ่งก็คือปฏิกิริยาที่มีการถ่ายเทอิเล็กตรอนระหว่างสารตั้งต้นที่เข้าทำปฏิกิริยากัน แบ่งได้เป็น 2 ครึ่งปฏิกิริยา คือ oxidation สารจะให้อิเล็กตรอน และ reduction สารจะรับอิเล็กตรอนนะคะ และเพื่อใช้ประโยชน์เพิ่มเติมจากการถ่ายเทอิเล็กตรอนในปฏิกิริยา redox นอกเหนือไปจากการได้มาของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกิดขึ้น จึงสร้างเป็นเซลล์เคมีไฟฟ้า โดยแยกตัวสารตั้งต้นออกจากกัน แบ่งเป็น2ครึ่งเซลล์ ให้ทำปฏิกิริยากันผ่านวงจรไฟฟ้า ก็จะเกิดความต่างศักย์ขึ้นระหว่าง2ครึ่งเซลล์ ที่เรียกว่าศักย์ของเซลล์หรือ cell potential หรือ E cell นั่นเอง สรุปครบทั้ง 4 หัวข้อแล้วนะคะ ไปต่อกับอาจารย์ธนาธรเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ในส่วนของผมนะครับก็จะมาสรุปในเรื่องของเคมีอินทรีย์แล้วก็โพลิเมอร์ซึ่งเนื้อหาที่ผมกำลังจะยกตัวอย่างต่อไปนี้นะครับก็เป็นหัวข้อที่ผมสรุปมาแล้วว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญที่นักเรียนเนี่ยควรจะต้องทำความเข้าใจ แล้วก็ ให้ความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันต้องเอาไปประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นเคมีพื้นฐานหรือในขั้นสูงต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันจะต้องเอามาออกข้อสอบแน่นอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ ก็มีหัวข้อหลักๆประมาณนี้นะครับ ก็คือมีเรื่องเคมีอินทรีย์คืออะไรมีประโยชน์ยังไง ซึ่งเราก็ได้พูดไว้ว่ามันมีแบบพบได้มากมายในหลายสารมากเลยใช่ไหมครับ สามารถ apply ได้หลายที่นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่อยากจะให้เน้นย้ำก็คือการที่เราสามารถแปลงสูตรโครงสร้างแบบลิอิสให้กลายเป็นสูตรโมเลกุลได้ ให้กลายเป็นสูตรโครงสร้างแบบย่อ แล้วก็เป็นแบบสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะต้องฝึกฝนให้คล่องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือนอกเหนือจากพวก ไฮโดรคาร์บอน chain แล้วเนี่ยเรายังมีหมู่ฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอลเคนแอลคีนแอลไคน์อะโรมาติกนะครับหรือว่าพวกแอลกอฮอล์ อีเทอร์อัลดีไฮด์คีโตนคาร์บอกซิลิกแอซิด เอสเทอร์เอไมน์เอมีนทั้งหลายนะครับ พวกนี้เป็นสิ่งที่เราต้องจำให้ได้นะครับ อย่างวานิลินมีหมู่ฟังก์ชันอะไรบ้าง เพราะว่าอันนี้มันเหมือนเป็นพื้นฐานสำคัญที่เราจะเอาไปใช้ apply ต่อในการเรียนเคมีอินทรีย์ต่อไปนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเวลาเราจะพูดกันให้เข้าใจระหว่างนักเคมีด้วยกัน เราก็ต้องมีการเรียกชื่อ โดยใช้ระบบ IUPAC นะครับ ซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนคำนำหน้า ส่วนโซ่หลัก แล้วก็ส่วนคำลงท้าย ซึ่งเราก็สามารถไปศึกษาได้เพิ่มเติมนะครับ ว่าโซ่หลักเราต้องมีอะไรประกอบบ้าง มีมีเทน อีเทน โพรเพนอะไรใช้บอกจำนวนคาร์บอนคำลงท้ายของแต่ละหมู่ฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นแอลเคนแอลคีนแอลไคน์เป็นอีนเป็นไอน์หรือว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ก็เป็น ol หรืออัลดีไฮด์เป็น al อะไรเงี้ยครับ ก็คือต้องลองไปจำดูนะครับ ส่วนคำนำหน้าเนี่ยก็จะเป็นใช้สำหรับบอกพวกหมู่แทนที่ต่างๆนะครับ อย่างเช่นเมทิล เอทิล คลอโร โบรโม อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ นอกเหนือจากการ เรียกชื่อแล้วเนี่ย สิ่งที่เราน่าจะต้องศึกษาก็คือไอโซเมอร์โครงสร้าง ก็คือสารที่มีสูตรโมเลกุลเหมือนกัน แต่ว่ามีสูตรโครงสร้างไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น สารกสารขอเนี่ยมันมีสูตรโมเลกุลเหมือนกันคือ C5H10O แต่ว่ามันมีสูตรโครงสร้างไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยเราก็คือการหา DBE นะครับ DBE ก็ประมาณว่ามันมีพันธะคู่กี่อัน มีวงกี่อัน หรือว่ามันมีพันธะ3กี่อันนะครับ ก็จะช่วยเราได้มากเลยในการดูว่าสารตัวไหนเป็นไอโซเมอร์กันบ้างนะครับ สิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆของเคมีอินทรีย์เนื้อหาเคมีอินทรีย์คืออีก 2 อย่างนะครับ ก็คือสมบัติทางกายภาพ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือจุดเดือดกับการละลายน้ำนะครับ โดยที่เวลาเราจะพิจารณาจุดเดือดหรือการละลายน้ำเนี่ยเราต้องดูแรงระหว่างโมเลกุลนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน แรงลอนดอน ไดโพไดโพ แล้วก็พันธะไฮโดรเจนนะครับ ซึ่งยิ่งมีแรงระหว่างโมเลกุลมาก มันก็จะทำให้ต้องใช้พลังงานในการแยกโมเลกุลออกมาได้สูงมากขึ้น ก็ต้องใช้มันก็จะมีจุดเดือดสูงขึ้น แล้วก็การละลายน้ำก็ต้องดูว่าสารมันมีขั้วมากขั้วน้อยแค่ไหน hydrophobic hydrophilic มีมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือปฏิกิริยาเคมี ซึ่งเราแบ่งออกเป็น 3 ส่วน3-4 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือปฏิกิริยาการเผาไหม้ที่คาร์บอนไฮโดรเจนกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ มีการเผาไหม้สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์กลายเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์กลายเป็นเขม่า การฟอกจางสีการทำปฏิกิริยาระหว่างแอลเคนแอลคีนแอลไคน์กับโบรมีนหรือกับเปอร์แมงกาเนตนะครับ แล้วก็ปฏิกิริยาการเกิดแล้วก็การไฮโดรไลซ์ของเอสเทอร์ซึ่งเป็นปฏิกิริยาแบบผันกลับได้ แล้วก็เป็นปฏิกิริยาการเกิดและไฮโดรไลซิสของเอไมด์นะครับ ก็เป็นปฏิกิริยาที่เกิดแล้วก็ผันกลับได้เช่นกัน ซึ่ง 2 อันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะไปใช้อธิบายการเกิดโพลิเมอร์ชนิดต่างๆนะครับ โดยที่หลังจากที่เราเชี่ยวชาญเรื่องเคมีอินทรีย์แล้วเนี่ยโพลิเมอร์มันก็เหมือนกับการเอาเคมีอินทรีย์มาต่อให้กลายเป็นสายยาวๆ โดยที่หลักสำคัญของโพลิเมอร์เนี่ยก็คือเราต้องดูให้ออกว่าโมโนเมอร์คืออะไรนะครับโพลิเมอร์มันเกิดจากการที่โมโนเมอร์มาต่อกัน ยาวๆเป็น repeating unit นะครับแล้วก็ได้เป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ ซึ่งเราสามารถแบ่งชนิดของโพลิเมอร์ได้ออกเป็นหลายชนิด เราอาจจะใช้เกณฑ์ว่าเป็นโมโนเมอร์ชนิดเดียวก็จะเป็น โฮโมโพลิเมอร์นะครับหรือว่าถ้าเกิดมีโมโนเมอร์มากกว่า 1 ชนิดก็จะกลายเป็นโคโพลิเมอร์แล้วก็เราก็จะดูปฏิกิริยาการสร้างโพลิเมอร์ขึ้นมาด้วยมี 2 แบบด้วยกันใช่ไหมครับก็คือมีปฏิกิริยาแบบเติม ซึ่งจะเริ่มจากโมโนเมอร์ที่มีพันธะคู่ แล้วก็ทำปฏิกิริยาการกลายเป็นพันธะเดี่ยว 2 อันที่สามารถเชื่อมระหว่างโมโนเมอร์เข้าด้วยกันนะครับก็เป็นปฏิกิริยาแบบเติม นอกจากนี้ก็ยังมีปฏิกิริยาแบบควบแน่นที่เกิดจากหมู่ฟังก์ชัน 2 แบบ อย่างเช่นเอมีนกับคาร์บอกซิลิกได้เป็นเอไมด์หรือว่าแอลกอฮอล์กับคาร์บอกซิลิกได้เป็นเอสเทอร์หรืออะไรต่างๆ มากมายนะครับที่สามารถเชื่อม โมโนเมอร์ต่างๆ เข้าด้วยกันให้กลายเป็นสายยาวๆได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปฏิกิริยาการเกิดโพลิเมอร์ 2 แบบระหว่างการเติมและการควบแน่น สุดท้าย เราจะต้องดู สมบัติของโพลิเมอร์จากโครงสร้างของโพลิเมอร์ที่เราสังเคราะห์ได้ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราว่าเราได้โพลิเมอร์แบบเส้นตรง หรือแบบกิ่ง หรือว่าแบบร่างแห ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมีพวกความหนาแน่น มีจุดหลอมเหลว มีการนำกลับมาใช้ซ้ำ มีความแข็งความยืดหยุ่นที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้ว สิ่งสำคัญก็คือแบบเทอร์โมพลาสติกกับเทอร์โมเซตติ้งที่มีคุณสมบัติต่างกัน อย่างเช่นเทอร์โมพลาสติกเนื่องจากว่ามันไม่ได้ ยึดติดกันมันก็เลยสามารถเอามาหลอมกลับมาแล้วก็เอามารีไซเคิลขึ้นรูปใหม่ สามารถรีไซเคิลกลับมาได้เป็น ผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่ได้นะครับส่วนเทอร์โมเซตติ้งเนี่ยก็จะเป็น โพลิเมอร์แบบร่างแหนะครับที่เวลาเราไม่สามารถหลอมเหลวได้อีกแล้ว แล้วก็จะ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรื่องโพลิเมอร์ก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการย่อยสลายได้ในธรรมชาติ หรือเรื่องการเติมหมู่ฟังก์ชันต่างๆ อย่างเช่นการ vulcanization ของยางนะครับ หรือว่าการดูว่าโพลิเมอร์นี้มันนำไฟฟ้าหรือนำได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับยังไงก็ตามเนี่ยเนื้อหามปลายก็มีประมาณนี้นะครับ เราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ขอให้โชคดีในการสอบครับ สวัสดีครับ